กลิ่นเต่าติดเสื้อนักเรียนแก้ยังไง วิธีการนะครับเป็นการแก้ปัญหาครับ เอาสิ่งที่มีในบ้านก็คือน้ำส้มสายชูนี่แหละครับ เอามาครับ เทลงจุดที่มีกลิ่น จุดไหนมีกลิ่นเทไปเลยครับ หรือมีทั้งตัวครับก็เททั้งอันเลย ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการขยี้นะครับ ขยี้จุดที่มีน้ำส้มสายชูอยู่นะครับ ที่เราเทไว้นะขยี้แล้วก็เอาแฟบมาซักอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากนั้นก็บิดหมาดเอาเข้าเครื่องปั่นครับ ซึ่งถ้าหากทำวิธีนี้ทำได้ครับ แต่เราจะขยันทุกวันหรือเปล่า นั่นก็อีกเรื่องเนาะ สำหรับผมเองนะครับ ผมเลือกที่จะแก้ไขปัญหาง่ายๆครับที่แก้ไขปัญหานะครับ ถ้าหากเราไม่อยากทำการใช้น้ำส้มสายชูอีกต่อไปแล้ว แล้วก็ต้องเป็นภาระต้องซักนะครับ มันก็เหนื่อยเนาะ เราจะต้องหาผลิตภัณฑ์นะครับ ในการดับกลิ่นกาย ไม่ทิ้งคราบบนเสื้อนะครับ ที่สำคัญนะครับ ต้องไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับ เพราะว่าถ้าหากเหนียวเหนอะหนะปุ๊บเนี่ยทำให้ลูกของเรานะครับ เวลาที่ใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็จะแบบไม่ให้ความร่วมมือครับ เพราะเขาไม่ชอบไง สเปรย์น้ำกายรีเฟรชครับ เป็นสูตรน้ำนะครับ ใช้ดับกลิ่นกายทุกวันไม่ทิ้งคราบบนเสื้อที่สำคัญครับ คุมกลิ่นได้ยาวนานครับ